มาพบกับเราเลยครับ
เขาวงได้บ่หี
กับสนุกเกอร์ขำๆครับ
เขาวงพอดี
วันนี้สนุกเกอร์ขำๆมี
เปิดบ่งามเลย
คู่น่าดูน่าชมไม่ดูครับผม
อุ้ย
ตั้มสนุกเกอร์
มันก็ไปดูไฮโลแล้ววะ บ่ได้ว่าดู
พบกับ พี่เลิศไอติมครับ
สนุกก็บาด
คู่นี้ ใครพลาดคือ
อะไร
จบครับผม มาดูครับ
เอาลงหูนั่น
จังหวะแรกพี่เลิศได้แก้สนุกครับ
ลงไว้ต้องไป
ที่หลัง
กินติ๋มๆไปก่อนครับ1 เม็ดครับพี่เลิศครับ
มึงเล่นเขาไหมจีน่ะ
เราไปเห็นงานที่มาแทงสนุก
คู่นี้เพิ่งเคยพบกันครับผม
เออ
เข้ามาดี
ใครพลาดคือ
ที่หาเครื่องมาโหลด
โดน
เข้ามาในตัญญาพอดี
บอกได้คำเดียวว่าโดนครับผม อยู่ที่จังหวะใคร
เรือแท่งหยางแท่งเอาแต่เดียง
จะได้ จังหวะใครจะเสียครับ
หาย
หาย
แล้วคือบ่ใส่ไม้ยาวขึ้นเอา คนขึ้นหัว ไม่งอคง ไม่งงอคง
ตั้มแทงลงไปหนึ่งครับผม
บ่ได้เท่าไหร่จะห่าง
กอดเจ้า
เม็ดเดียวใจสนุกคนนึง
ลูกนี้
โอ้
กินช็อก วางตัวเดินหัวมากินแดงเลยหรือเปล่าครับตั้มโอ้โห
เขียวดาบดาบเลยบัดนี้
พลาดไปครับ
แดงดำแดงดำแดงดำ
พลาดนิดเดียวครับผม
ที่สุด
พี่เลือดเอาไงครับ หายไปพี่เลิศโอ้โหตัวพอไม่พอครับดำ สงสัยน่าจะพอครับ
ที่จะดำเลยมันเต็มหลาย
เนียนมากพี่เลิศเนียนมากครับ
ยาว
ดำแบบหลายนะ
พี่เลิศมาสองครับ
ที่จะดำเลยเต็มหลาย
โอ้โห สุดยอดครับ เดินกินดำ
แดงเบิดบ่
แดงดำแดงดำ
ดอดอ
บ่ได้เป๊ปซี่มันหลบสีให้เบิดเบิด
ไหมครับผม ลูกนี้ ไม่ติดทรงติดไซอะไรเลยครับผมแทงธรรมชาติกลัวไม่ลงหรือเปล่าครับพี่เลิศ
ลงสองลูก
โอ้เดี๋ยวจะลงเนาะ
โอ้โหแก้ไขได้ดีครับพี่เลิศพี่เลิศมา
หัวม่วน
แดงดีเพราะ
5แล้วครับ ลูกนี้น่าจะยากครับขาตะชิงโอ้โห
เฮียให้แต่ลง
เนาะ
ไม่เหลือ
หมดจ่อยได้หูนั่นได้อยู่
ยากก็
อันแม่นได้
ทำเหมือนลูกง่ายแล้วครับพี่เลิศ6 เม็ดแล้วครับ
ดูหมุกจ่อย
หายไป โอ้โห ลูกนี้ชมพูว่าไงครับ วางตัวยังไงครับ
โอ้ไม่เราเทียงนี่เนาะ
ไม่ใช่คนเจ็บ
เบาแล้วครับพี่เลิศเบาแล้ว
จักสุดเลยวะ
สาม สี่
8 เม็ดครับ
แปด
แต่ก็พอได้ครับลูกนี้
เลือดแล้วนี่
ช็อตงามๆครับโอ้ย
ช็อตนี้สวยๆพลาดได้ครับพี่เลิศพลาดได้ครับลูกนี้
ต้องอย่างเราได้ลูกเดียวช็อตสวยเลย
คิดว่าจะ
สมัยตะกี้แม่นรู้แท่งยังกี่วะ
ห้าแดงหมดโต๊ะครับ ลูกอยู่จุดหมดครับ
สา มาสะดุดเลย
น่าเสียดายครับพี่เลิศ
เงินไปบ่หอด
เป็นจังหวะของตั้มบ้างครับ
ขาวอีกล่ะ บ่เหลือ
หนานิดนึงครับผมเอา
เขาเปลี่ยนรูปเกมเลยวะ
ขาวดันเปลี่ยนครับ โอ้เข้าทางพี่เลิศ
เดี๋ยวไปเลียดที่เว้ย
เข้าทางพี่เลิศแล้วครับผมได้ตั้งลูก
คือ เอาซอ
หายไปโอ้โห มาดีมากครับฟอร์มสดมากครับตอนนี้ครับ
พูด กินลูกอะไรดีเลย
หรือว่า เหลี่ยมเข้าตาไม่รู้ครับผม11 เมตรครับพี่เลิศ
กูได้กันดีเลย เป็นยาเก็บ
ตัวก็สวยครับชอกลูกนี้จุดกินเหลืองหรือเปล่าครับพี่เลิศ
ดูให้
เดี๋ยวเงินยังเหลือ
เยี่ยมครับ
กูจะไปซื้อใหม่เหมือนกัน
2ครับ
บาย เขาประมูลอยู่ในติ๊กต็อกนะเต็มอยู่
เหลืองหลุมกลางเดินมานิดนึง
3-4 พันมาซื้อไปเถอะ
เพื่อกินเขียวสวยๆครับ
ซื้อแค่200พอเนาะ
200
หายไปโอ้โห
ยังใหม่
เขียวว่าไงครับเขียว ลูกนี้ลูก trick shot ครับ
เต้าละ
โอ้
บ่เสร็จว่าคิวเลย
ไม่ต้องเดินแทงนะครับยืนแทงอยู่ที่เดียว
โอ้ เป็นคนเหล่าเว้ย ไอ้กู
เยี่ยมครับ
มาเดียม
โอ้ตัวถึง
เลี้ ยงกับตัวนี้เราสอบ
สวยครับสวยครับลูกนี้ครับ ปิดเฟรมสวยๆไหมครับหนึ่งแดงหมดโต๊ะไหม
จับบ่ทันเหรอเจ๊ซี
สุดยอดครับ ลูกชมพูลูกนี้ลงคือโอกาสหมดโต๊ะครับ
อะไรวะ อย่างสวยเลย
มันลูกจังซี่เป็นตะลงบดลูก
หนากว่าครับพี่เลิศน่าเสียดายครับช็อตสวยๆ
เนาะ สุผู้นี่โอ้สุดยอดเลยลูก
ต่ำสนุกเกอร์ โอ้ยเลือกกันครับลูกนี้ กันไว้ก่อน
คลิปนี้5 นาที
พี่เลิศกันหรือสู้ครับ จบครับ